สวัสดีชาวราศีเมษ แล้วก็สวัสดีชาวลัคนาเมษ ราศีกับลัคนา อาจจะเป็นช่องเดียวกัน หรืออาจจะต่างช่องก็ได้นะคะ การที่ดาวมฤตยู ดาวชั่ว7ทีดี7หนเข้าสู่เรือนการเงินของคุณ ถ้าท่านโชคดี ท่านจะรวยมาก ถ้าถึงเวลาที่ท่านจะได้รับบุญกุศล คุณจะรวยสุดๆ ใครที่ชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์เรื่องของการพนัน ถ้าคุณเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษจริง จริงต้องใช้คำว่าจริงด้วยนะคะ ไม่ใช่คุณเป็นราศีพฤษภนะ ช่วงเวลาของคุณหรือลัคนาของคุณที่ผูกออกมาแล้ว บางโปรแกรมมันไม่เท่ากันนะ โอ้เชื่อมั่นมากว่าเป็นชาวราศีเมษ หรือบางคนบางทีก็คิดว่าตัวเองไม่ใช่ราศีเมษ แต่ตัวเองเป็นราศีเมษก็มาก มฤตยูเข้าสู่ตรงนี้ถ้าใครเล่นหวย ถ้าใครมีบุญมากอาจจะถูกรางวัลที่1ด้วยซ้ำไป งั้นก็ขออวยพรให้ทุกท่านถูกรางวัลที่1เลยแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลที่1เลยแล้วกัน ก็คนที่จะถูกรางวัลที่1ก็เป็นราศีเมษลัคนาเมษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นวาสนาส่วนตัวแข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แต่แข่งวาสนาไม่ได้ นั่นคือที่ไปที่มาจากดวงของเรา ดวงมันคือการสะสมความดีความชั่วมาจากอดีตชาติ แต่ในเมื่อถึงคราวละ เป็นบทพิสูจน์ละ ฉันจะถูกหวยรวยลอตเตอรี่รางวัลที่1หรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ ค่าตรวจดวงอาจารย์ก็นิดเดียวนะ ถ้าเปรียบเทียบกับค่าหวยค่าเหล้าอะค่ะ ก็ลองดูหน่อยว่ามันมีโอกาสตรงนั้นไหม วันที่ 16 กันยายน 2566 ดาวการเงินการทองของคุณ ถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าฟ้าประทานให้ แต่ว่ามันไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของการเสี่ยงหวยค่ะ ถ้าจะบอกว่าวันที่ 16 กันยายน 2566 เมษเพลาๆหน่อยได้ไหมคะ เพลาๆเรื่องการพนันลง เพลาๆเรื่องหวยลง ใครที่เป็นคนเล่นซื้อหลักพันก็เหลือสัก5บาท10บาท ใครซื้อหลักหมื่นก็เหลือสัก500ใครที่ซื้อหลักแสนก็เหลือสัก 2-3 พันบาท เก็บเงินที่เราทุ่มหนักๆแล้วมันต้องจ่ายต้องเสีย ไว้ซื้อ100คูณ100แต่เราได้ 50,000 60,000 70,000 เอาไว้ซื้อพันคูณพันแล้วเราได้ 5-6 แสน 7 แสน 8 แสนนะคะ ช่วงนี้ทำงานหาเงินไปทางสุจริต ส่วนตัวเลข เหมือนที่ดิฉันบอกว่าดิฉันเป็นคนใบ้หวยดิฉันออกคลิปในเรื่องของตัวเลขเด่นตัวเลขดับแต่ดิฉันก็ไม่ได้ซื้อ ในบางงวดแล้วไม่ค่อยได้ หัวดิ่งไปหามันเลยค่ะ เพราะว่าในฐานะที่เป็นหมอดูด้วยคือมันมีกาลเวลาที่จะเข้า ถึงแม้ว่าดาวมฤตยูกำลังจะเอาโชคก้อนใหญ่มาให้ท่านถ้าท่านมีบุญนะถ้าท่านมีบุญ ถ้าท่านมีบุญกำลังจะเอาโชคก้อนใหญ่มาให้ท่านเลยโอ้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเลยแหละ7 ปีเนี้ย มันเป็นบทพิสูจน์ว่าถ้าคุณเป็นชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษจริงนะคะ ท่านกำลังเอา ก้อนใหญ่มาให้เลยแต่ด้วยท่านอยู่7 ปีท่านเพิ่งเข้ามาไม่กี่เดือนเองอยู่ตั้งอีกเหลืออีกตั้ง6 ปีกว่าๆไม่ต้องเร่งรีบ ถึงเวลาเดี๋ยวท่านจัดให้เอง รอตอนไหน ตอนราหูเข้าตรงนี้ค่ะ ไปรอตรงนั้นได้ไหม อดเปรี้ยวไว้กินหวาน อดเปรี้ยวไว้กินหวานค่ะ นู่นน่ะ ตอนดาวราหูเข้าสู่เรือนลาภะนู่นเนี่ยราหูคือการพนันคือการขันต่อ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคล ค่อยไป ตรงนั้น รออีกปีครึ่งเองค่ะ ช่วงนี้ก็เพลา ไปทำมาหากินสุจริตบ้างถ้าใครที่งมแต่หวยนั้นนะ หรือแม้แต่ใครที่เป็นเจ้ามือ งวดวันที่16กันยายนนี้ อย่า กักเลขไว้กับตัว กินแค่เปอร์เซ็นต์ไป ส่งเลขออกให้เจ้ามือใหญ่ไป สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำซะงั้น16กันยายนเมษ พับโครงการถูกหวยไว้ก่อนนะคะถ้าตัวเลขที่เรากะว่ามันจะมาแล้วอาจารย์ไม่ให้ซื้อถือว่าไม่ใช่โชคชะตาเราเดี๋ยวไปรอตั้งแต่วันที่19พฤษภาคม2568เป็นต้นไปอยู่จนถึง70ตอนนั้นเราค่อยไปคว้ารางวัลที่1กัน